สบายดีสบายดีและสวัสดีเด้พอพ่อม่พี่น้องเบิร์ดสุกุสุกคนเนาะเขาน้องเขาฟังลาฟังไทยลากระต่างประเทศยินดีตอนรับข้าูซ่องสาบุญมาบ้านฮับพี่เก่าเด้เอฮับพอพ่อก็สาบุญมามาอน,นี้ในตอนเช้าพี่น้องไอ้ก็ได้เนาะทำภารกิจหรือว่าติดดอกไม้พี่น้องไในงานบุญเนาะเผื่อว่าประเพณีของบ้านแต่ละปีวันนี้ทั้งสาบุญก็ได้ทั้ง เพิ่นแต่งตั้งให้ไปติดดอกไม้ดอกต่อคุณแหละลงไปพ่อการอยู่วัดยังไงต้องเผื่อพกไปในวัดเาเพราะว่าทาง iscilla, ทางในบ้านด้วยยังเพิ่นแต่งตั <c oughs> ้งให้ทั้งตะบุนไปแต่บ <c oughs> ่ฮู Salt ้ว่ามี่สักคนนั้นก็ไปเริ่งน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโลูกกาแฟนี่ประจำปีเนาะออกเดือนสามออกไม่สามคำบุญเปิดประตูเล่าพี่ยองเอ้ยนะตอนนี้ทางสะบุนก็ลงมาหอดวัดเป็นที่เรียบร้อยเนาะ สืพาพี่พะนองขึ้นไปเลาะเบิ่งด้านบนก่อนก่อนสืไปติดดอกไม้พี่น้องเลยขึ้นมาเบิ่งกองบนก่อนนี่จะก้องเด้ออันนี้งับเบิ่งเลาะเบิ่งก่อนว้างามแท่นนี่ขออนุญาตเด้อพี่น้องข้อหนึ่งสองสามบายดีเด้อมาอัปเดตไอพีพินองได้เบิ้งกัน เจ้าภาพเจ้าศรัทธาเพิ่นนี่ก็เป็นติดดอกไม้บ่ราะสบายดีเดอ้อโดยพระพระเข้าพี่นะคุณสามสี่ห้าหกก็หลายกล่องเลยแต่จะเปติดดอกไม้สมุนทิพย์ละลงหอมก,ก่อนเจ้าภาพเจ้าศรัทธาโอ้ลายเอริเอันนี้เนาะจักกล่องเด้รวมหมดนี่คูณโอ้โห เราไปหอดคุนดอกยังไงเพินกลับมาพี่ค oh, ือเกา้นั่งเรามาี hey, anyway> ่น e like ี่กอนจักจักรกลรวมบนนี่นะทางขับเพินให้บเรื่งว่าตีดังไม่นั่นเราคือการไปได้ไปโฮมกันไป แม่หนูเอาทำอะไรได้ล่ะไปเอาไปเบิดแล้วแล้วข่อยบิร์ดออกมาซ้ำติดติดไว้กับเบิดไว้เนาะแม่หนไปแต่กัมาแต่เจ้าคนติดดอกไม้เพิ่นคือเอาผู้สาวซ้ำหน่อยปีนี้ไม่จะปู้ีนี่ไม่เท่าเจ้าว่าไปบวะฝ้าและศรัทธาเนาะอ่าเดี๋ยวลงไปก่อนเด้อดโดยโดยติดดอกไม้ก็มีแต่ผู้สาวซ้ำน้อยพู้น่ะไม่ต่ผู้สาวหอบสอง มันยังสิมาเบิ้งมันยังเบิ้งลายมือบ่อ้าวอยากได้ผัวใหม่บ่อ๋อฮะมีแล้วไปน้ำมูนี่แล้วปะจะไปก็ไปแล้วไปก็คุ้มนี่ยแล้วไปน้ำกันนี่ยแล้วใส่ไปเอาได้ดอกไม้นะยัังงเน่่มีไผนั่น พูดแล้วอยู่โฮมผุต้าเก้าก็ได้ไปหาพ่อบ้านเพื่นผูยังมีมูยังงมาพบผยังบ้านอันนั้นก็ห่านหมอลำเลือกเพิ่นโอ้โห้า่านหมอลำเลือก่นลงมามูเข่าเพิ่นเอาเข่ามา เขาว่าร่วมันังเนาะทางในบ้านเวอาบ่าสบายดีด้อาก็มานั่งอยู่เดียวโอ้อาก็ทำบาเมีเอมือกล้องบาเตียงเดิโอ้ทางบ้านมันเยอะคนเนาะมาติดดอกไม้โอ้ยเคยมาอยู่บ้าวันโค้รั้งแรกวะนี่ เดี๋ยวฮะนั <annoyed> <c oughs> ่งกันก็เด้อตามสบายเด้อเดย่ะทางน้องเมฆเงินเนาะผูวทางสาวเงินสบายดีไปเด้อเนาะดอกไม้ดอกตอกนี่นะผู้สาวหอบสองนั่งถ่าเด้อสามคนเอามาสาวหอบสี่ะเปิดปั่นอย่าเอาลายได้นนั่นบดเลย แง่ได้สิขายบดอันนี้เต็มเลยจะขายแล้วเห็นคนก็เสียบใส่เสียบใส่เนี่ยได้สีบดไว้เนาะเสียบไส้เสียบใส้ไม่เอาไปจังได้ทั้งบนเตียงเนาะโดยสบายดีฮันเนียนบ้านเอาบุญมาฝากได้นี่สมือนี่สมือนี่เพิ่นเพิ่นบติดบนบัวอาบุสาวสมือนี่ บวทนต้องเอาบู้สาวรอบสมรอบสี่เอามาเอา้าเอารุ่นเท่าคนนะวีเด้อพีเด้อว่าเอาบุญมาฝาก้องเตี่อนนี่ยหาคนแรกแล้วว่าเตียงเลยแหงเลยบ่แหงมาเลยเจ้าอาเชียให้มันมันมาใช่ไหมอ๋อัวยพ่อเนี่ยเพิ่นนําเด้ออาจารย์เจ้า เปิดดิมเนาะเปิดเดิมมันมามันมาเลยโชคดีนะเปิดฉากเมนเปิดฉากทั้งว่าเตียงเลยมันนี้เพิ่นก็เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเนาะว่าเตียงเนาะโดยโดยโดยข่าแรงเด้อพี่น้องเด้อยโดยเสียหน้าห่านจนแจ้งคนบ่บ้านใกล้บ้านไกลเนาะโดยเด้อเด้อ อ่ามะม่วงน้ําเลือดนําสิงห์ตรําิงมลําเือนี่ตอนแจ้งบ่ตอนตอนประมาณเที่ยงๆนี่แหละเที่ยงคืนโอ้ยคนสิบ่นอนบ่บ่เทียงอ่าเพิ่นว่าคุยกับเพิ่นเพิ่นว่า้าเอาลําเือแต่ตนมันสิเบิดก่อนแล้วบ่โอ้อ่ามันเิ่ต้องเอา ตอนหัวแร่งนี่ไฮไวรุ่นก่อนเนาะก่อนจัหน่ยุ่ยโจ๊กก้อนตอนสีแจ้งให้ผูู้เทาแ <c oughs> ม่นหลังเที่ยงคืนแล้วไอ้โอ้ยนอนเลยรับเลยนะ <c oughs> โดยาหาผ้าามอนมา่อโอ้โห <c oughs> โดยเอาคือลมแห้งแท้มาหนีลมแหงะะ้งนะเอาเข้าสิไปทั้งได้ต่อมัหนีโอ้ยรอแต่ไม่ไหวฟีทั้งอาจารย์ค่อนคำบนมะผู้สาวรอบสามรอบสี่วาเตียงเอ้ยมีมีทุนทนมัดบ่ เอาลป่นุ่นเนาะลีนฮะรอบสองกต้น้เบิ้งรนีมีงรอบสองรอบสามรอบสี่เมียนวะโจ๊โจ๊ะเห็นไหมันหอบสามมันได้ข่นะรอบสี่ข่หอบสี่แล้วค่อย

น้ำลาเแล้วผู้ชายผู้เดียวน้ำหนาเด้อเจ้าลมลาเแล้วบาดกันเดียวน้ำหนาเจ้าไปกุ้งเดียวเลยไปกุ้งเดียวเลยมันจังมวนไปคลายไว้สมบัิไว้ไปให้ออกหนาออกหนาไปทางไหนถ่ายแล้วเร็วไฟงามแล้ว ไปไปแมนแมนไปบาเฮาสีเป็นผู้ไายเพื่อคอยน้าสีอัปเดตให้เอฟซีได้เบิ่งว่บาบรรยากาศบ้านเฮาบุญประเภทนี้ประจำบ้านเฮาบุญร้องเขา่าหรือว่าเปิดประตูเล่าเดือดสาบไว้สามคำเนาะเด้ไปไปเป็นยังไงบ้านนีไ้ได้เวลาไาทีเธอะไปได้เวลาเวลาผู้ทางจนในหอดเวลาเปินสันเขา่า ช่วงนี้แหละพวรมีคนเนาะตอนนี้กำลังมีคนลงมาไปได้จานได้พ้ามูเลาะได้ไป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 พี่น้องเลยไปนำหน้าพาทางด้วยอาจารย์คนคพิ่นคือว่ามีซ่องได้เจ้าก็เป็นว่าอยู่ผักได้เด้อเมซ่องได้ไเจ้าคนค้ำเชนี่ขออ๋อโดยโดยผ่านแล้วบ่าพูดแล้วนำพาผู้นี้ชมผู้สาวเพิ่นนี้มาเอาจานเลย โดิดยโผูไปเอิบนาพี่ไปโู้กำลังมาเฮน้องเฮไปไปโู้ออกไปเลาะแค้มต่อแค้มทางโอเคบาทบ่มากระปอนไซโอรสเอ้ยอ่อันนี้กเกือบเฮนี้เนาะฮากระหารายได้หรือว่าสมทบเข่ามา สั่งในวัด hmm. ว mm ่าอารามคือเก้าพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าทางเฮาก็ทางเพคนแต่งตั้งให้ทางวัดเนาะหรือว่าทางในบ้านผู้ทางรถสาบุญบรรณาลงมาแล้วพี่น้องเลยผรูอืมฮะตนะติดไปเลยนี่แหละแม่พี่น้องเลยนะอือืมอืบ่ติดแน่ๆมเตี้ ใสยไปทางได right ้คู่ทางออกคู่ไปไปคู่หัดติดไปคนคนมายังบ่ทันครบช่วงนี้เนาะไปเจ้าเพื่อแหละเข้าไปประตูเพื่อแหละบอลสำคัญคนมาคนมาทางพุ่นแขกคน เอาติดผู้เดียวก็พอแล้วนี่กันเราให้ฮะไมยังเอาเอาคนะนี่ยกตัวากันลุ่มดานระวังได้คนให้ได้โอนะโภกโป่โเ่้นพี่น้องเลยเนาะคนแทนในได้มาครบคนแทนมาครบโอ้ผผไปเลยผป้าตัวสาวไล่คับผัวพอน mắm Mà màu gần ô tô sai sa lạy nè ô tí thơ ô tí cái này tí thơ ô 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 tí ทำมันหาเงินเขาวัดก่อนขอโตเด้อโดยอ่ะเนาะนะคนกันลังเริ่มลงมาพี่น้องเลยเนาะต้นบ่ทันลายดอกตอนนี้แล้วมึงแข่งเลยนะแข่งเลยเนี่ยมาติดอ่ะตัวกัจับได้ติดที่นี่ดอกไม้โอ้จับได้ดอกไม้เอาเอา เ้ยเด็กน้อยยากติดดอกไม้อไ้อ้ต้ออกดอกออออกไมวนจักรปดไเหนไหลไปตั้งผู้คนลายไปไปยาไปมาเมันมันเด้อกบปูปลากุ้งไข่ โมโมแรงยโมเรื่องโมเรื่องเลยท่านโหลายได้หลายเด้อชาวนั่นถึงเลขสามโตได้หมือแรงนี่เฮ้ยบาทน่ะนะต้องเอ้าอาบุญน้ำกันกินเนี่ยท่านเน er. like ี่ยช <ilan ic gib berish> ่างเลยเนาะอันนี้กับไปตามประเพณีบ้านเฮาเนาะโตอเคอะเสือทาเลาะเลาะไปก่อนทั้งปุ่ม คนยังบอทันเดมารวมปันใดา่าสุภาเลาะนังเนาะหาสะบุญกับสุภาพีา่พีาน้องเลาะเบิ่งคนละโอ้ก็ก็มีอย่างไรนังเลยบ้านเฮากับสิบประมาณนี้ประเพณีบ้านโคก เด็กสุธามาทันที่ว่ะวุตรักละใครอีรักเพื่อนเซเว่นน้ำตัวเองเบอร์เอวเว้นลงมาน้ำแดดเบอรมือแล้วข่อยมานนี่มเดินมันมานเด้อบทคำน้ำซู่เด้อนะวัดสุขุสุคนมันมานเฮงเฮงเด้อ สิพาบึงไาชมบรรยากาศลมแห้งแทม้มาเนี่มันนี่ลมแห้งอากาศดีมันนี้ยคุณห่านหมอลำเรื่องอาบุญน,น้ำกันอาบุญน้ำกันเด้อเฮงเฮงไข่เบิดไว้เด้อเสียหน้าห่านมาแรง <laughs> đôi luôn. đôi uống bên nhau đi khoảng phần cỡ đại nó ao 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 bụng khăm năm xu đơ khăm à. năm xu hên hên mặn màn à. thằng đi đi thằng đi đây đấy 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 đào tít đấy đấy bố <laughs> đây, là, đây,

ด้วยด้วยั้เได้ยจะฟังไทยได้หรอคฮะจะแบุญหลอแล้วแล้วแต่ใจสัตว์ถ้าจะให้ทนาก็ได้ออนี่พี่น้องทังฟังไทยบ่โอ้มาจากระยองโอ้โอ้โอ้ฮะโอ้ด้วยมาจากระยอง คนมาจากจังหวัดระยองแมนบอกพี่มาจากระยองมเที่ยวาบิเียงเาโอ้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 จ้าสวัสดีจ้าสุขภาพเขียงแรยงเด้อจ้าจอได้ได้จ้าทางที่เพนนะมาจากจังหวัดระยองมาสั่นไปอเค นี่แหละเนาะเฮ้งเฮงมันมาเ้อนี่แต่วงมากุ้งไก่บ้านเนาเนาะไปูเข่าไปทางเฮื่นงเราเตียงทองก่อนนี่ดอกเลยผูกเอาเป็นยางไปไปไปอนเอิญกะแวะแล้วทางเฮื่นงเราเตียงกินอเนาะไปเข่าไปดอกไม้ดอกตอบก่อนอ โดยสบายดีเด้ออ่าอ่อสบายดีคือกันเด้อท่านนี่ป๊าดสิ้นประเดิตะวันนี่สบาทเ้ยพอแล้วสิ้นนะกินก่ยาเปลเยนพนยาเนาะมาเน้อมาเน้อเอาทั้งบนเตียงได้แล้วทั้งบนเตียงบ่ด้ไม่แพงนึงเลยโอ้หคนติ้นเลยฮ้ยคนตินคนติหนบเลิศไหนบเลิ

ไปกระล่างกินข่าวกินน้ำาาอโดยโดยอน้าสิเด้ออเคมิปเดไนให้บุญขาบน้ำสูเด้อว่ดสุขูสุขคนเนาะด้ด้ยนึ่งด้วยเนาะยังท่างัน อาชัยไม่เปนนะเลยโ้ยลืมเตะเลยวันนายวเ่เ่ยเ่นนะ้เะเต้นกอลุกกอนเตเลยวนน้ามันไปห้องไม่ละุ้ดไม่ละรุดนะงานเสียงคำพ่เสียบหูแล้วไปยังวัดตุนกันเออเอ่อตัวสิเป็นเต้นเลยเต้นเป็นอยู่บอ๊กือเราเต้นนะ

คือค้าแวันนี้คอยว่าคันวถทุกคนคักคนนี้ก่ละเนาะเดยอ่ะให้บนข้นนะวน้ได้สนุกเดิอเดนเดิมาทางเพื่อนมาเตียงนมาติดดอกไปหาล่อติดตามกลางบ้านแล้่ไยก็ได้ คอยบุฒิเติ้ยดอกไปไทยกันไปอาบแดดเห็บห็พี่น้องได้เบิ้งอ่ะด้วอ่ะขอบใจขอบใจโดยอ่ะขอบใจเด้ออ่ะเฮงเฮงลำรวยเด้อห้อนี่ร้อยห้านี่การเด้ะบนเตียงเนาะพางน้ำแดดบวุฒอกระเฮ็ดจังได้ไปตามเบี้ยตามงานโดยอาสั่นคอโตเด้อโดยโดยอ่ะไปแล้ววันนี้เนาะบัดนี้ก็ สกุลกสิจบคลิปเพียงสำเนียงสก,กอนนลเนาะหลังจากเขาติดดอกไม้กะมันกัสมมาพาควรกะสิได้เห็ดเวียดเห็ดงานนโมสก,กุลปฏิทิศดอกไม้ก็ว่าคลิปนี้สกุลสิจบเพียงตัวนี้เนาะกัขอบุญขอบคุณไปทั้ง ผู้ใหญ่จดีเอฟซีทุกคนเดอ้อที่เบิ่งคลิปแล้วบิดข่าวโฆษณาเนานะขอบุญขอบคุณในไลน์หรือว่างานนี่ก็เป็นงานประจําปีของบ้านพวกใหญ่เฮาเอเปิดประตูบะเล่าพี่นออ้องเลยเดือนสามออกไม้สามคำเนาะประจําทุกปีนะติดตามเป็นกําลังใจให้สาบุญเน่เด้อนะสําหรับคลิปเนี่ยมาร่าพ่อจากไปแล้วพี่สบายดีเด้อนะสบายดีเนะด้ออาจารยืออะไรโดยเนาะพ่อกันในคลิปต่อไปเด้อพ่อแม่พี่นอ้องเนะะาะไปแบดนี้